สวัสดีค่ะ พบกับโจนะคะ อย่าเพิ่งตกกระจายนะคะ ในความหน้าสดนะคะ สดมากนะคะ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คือเพิ่งตื่นนอนมาเลยนะ หน้าตายังไม่ได้ล้างฟันยังไม่ได้แปรงจ้ะ ก็คือตื่นมาแล้วก็เลยอยากจะอัดคลิปคลิปนี้นะคะ พูดถึงซีรีส์เรื่องหนึ่งซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้เรารู้สึกถึงตัวเองเมื่ออดีตนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เกาหลีที่นิยมมากเลยตอนนี้ โจเชื่อว่าน่าจะไม่มีใครไม่ได้ดูเรื่องนี้เนาะอ่ะซีรีส์เรื่อง True Beauty นะคะ
나 임주경. 여신이다. 단 화장을 지우기 전까지만.
ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มันเขาพูดถึงเด็กนักเรียนผู้หญิง นางเอกเนี่ย หน้าตาไม่ดี หน้าตาไม่สวย คือมีสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่แว่นหนาเตอะ แล้วก็ถูกบูลลี่จากเพื่อนๆที่โรงเรียน โดนกลั่นแกล้งต่างๆนานา จนทำให้เธอต้องย้ายจากโรงเรียนหนึ่งมาอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ พอเธอย้ายมาแล้วเนี่ย เธอก็ได้แบบเหมือนตระหนักกับตัวเองว่าเฮ้ย ฉันจะต้องทำตัวเองให้ดูดีนะคะ นางก็เลยแต่งหน้านะคะเรียนแต่งหน้าจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่งหน้าจนทำให้นางเนี่ยแต่งหน้าสวยนะคะ แล้วก็แบบเปลี่ยนลุคตัวเองเลย คือถอดแว่นใส่คอนแทคแต่งหน้าไปโรงเรียนนะคะ ซึ่งการแต่งหน้าการเปลี่ยนลุคของเธอมันก็เลยทำให้เธอมีเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนในทั้งโรงเรียนเนี่ยก็แบบเหมือนขนานนาม แบบว่าเธอเป็นนางฟ้าเลยนะ เออ คือสวยขั้นนั้น คือพลิกตัวเองจากแบบว่าเด็กแบบไม่สวยขี้เหร่เนี่ยกลายเป็นนางฟ้าแล้วก็มีเพื่อนคบเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งใครยังไม่ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็ลองไปหาดูได้นะคะ ทั้งตัวนางเอกแล้วก็พระเอกคือแบบว่าน่ารักเวอร์นะคะ น่ารักมากนะคะ โจไม่ขอเล่าต่อเนาะว่าเป็นยังไงก็ลองไปหาชมดูนะคะ ซึ่งที่บอกว่าถามว่าซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้นึกถึงตัวเองยังไงก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลย <laughs> คือเมื่อก่อนตอนที่เราอยู่มัธยมอ่ะ โจก็เป็นคือเป็นเด็กที่แบบว่าขี้เหร่อ่ะ คือตอนนี้ก็ยังขี้เหร่อยู่ มีความรู้สึกว่าอย่างนั้น คือแบบเป็นเด็กที่แบบขี้เหร่นะคะ ดำดำกว่านี้อีกนะคะ ขี้เหร่ดำ คือใส่แว่นหนาๆ คือแบบลักษณะคือแบบ คล้ายๆกับนางเอกเลยที่แบบว่าขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโจอ่ะไม่ได้โดนเพื่อนแกล้งถึงขนาดในซีรีส์นะ ไม่มี คือเพื่อนกลุ่มของโจเนี่ยจะเป็นอ่าน่ารักค่ะ เพื่อนนิสัยดีกันทุกคนนะคะ แต่เพียงแต่ว่า ความขี้เหร่ของตัวเองเนี่ย มันทำให้ตัวเองอ่ะคิดไง คิดน้อยใจตัวเอง คิดไปต่างๆนานาว่าเฮ้ยตัดพ้อโชคชะตาทำไมเกิดมาหน้าตาไม่ดี ดำใส่แว่นอีกต่างหาก โอ้แบบเป็นอะไรที่แบบว่า คือท้อแท้แบบรู้สึกเศร้ากับตัวเองมาก คือแบบเห็นเพื่อนเวลาเดินไปไหนกับกลุ่มเพื่อนเงี้ย รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบ เป็นเป็นปมด้อยในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเพื่อนๆน่ารักน่ารัก แล้วก็แบบเพื่อนๆก็จะมีแบบผู้ชายมาแอบชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเรารู้สึกว่าแบบ คือเราคงไม่มีใครมาชอบเราเพราะเราหน้าตาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นแอบไปน้อยใจคนเดียว อันนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนในสมัยก่อน เอ่อสมัยมัธยมมาฟังเนี่ยก็โปรดให้รู้ไว้นะ อันนั้นคือความในใจของเราเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่กล้าบอกไปนะคะ <laughs> โอเค ไม่ดราม่าดีกว่านะคะ ก็คืออันนั้นมันเป็นแบบ เด็กอะเนาะ เมื่อก่อนมันทำให้คิดแบบนั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ เรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้มันทำมันดูแล้วมันก็ทำให้นึกถึงตัวเอง ซึ่งจริง คือตอนที่โจแบบลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แบบว่าถอดแว่นแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตอนนั้นน่าจะจำได้ว่าน่าจะเข้ามหาลัย คือแบบ ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไม่เศร้าอีกต่อไปนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เลยจะมาโชว์นี่ความหน้าสดคือเห็นแล้วนะคะ ก็มีรอยสิวนะคะ รอยสิว ใต้ตาดำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็น เอ่อ เป็นภูมิแพ้นะคะ ไม่หายนะคะ ก็เลยอยากจะมาแต่งหน้าเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนดูว่าเออ เนี่ยขนาดโจอะ ลักษณะเป็นอย่างเงี้ย คือตอนไม่ได้แต่งหน้าเลยก็เป็นอย่างนี้ พอหลังจากแต่งหน้าแล้วว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้ก็คือจะมาเทียบให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะเทียบ เอ่อ before after ให้ดูว่าหลังจากที่โจแต่งหน้าเสร็จออกมาแล้ว มันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือใส่คอนแทคมาแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวโจก็จะเริ่มแต่งหน้าเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ลง ทุกอย่างที่เราใช้บำรุงก่อนนะคะ ลงบำรุงทุกอย่างไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยต้องกลบความ ลอยๆทั้งหลายแหล่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นการแต่งหน้าแบบวิธีตัวเองนะ คือไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรนะคะ ไม่ได้เป็นกูรูแบบว่าสอนแต่งหน้าอะไรแต่อย่างใดนะคะ อันนี้คือแต่งตามที่แบบว่าปกติเวลาจะออกข้างนอกแล้วแต่งอะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะเป็นการแต่งหน้าที่ผิดขั้นตอนอะไรอย่างนี้ก็ ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าคือเราแค่แต่งให้แบบว่า ให้มันดูดีเท่านั้นเองนะคะ เสร็จ เสร็จแล้วไวปะ ยังขาววอกอยู่เลย ไม่เป็นไรนะคะ ลงแป้งนะคะ ใช้แป้งที่ครั้งที่แล้วที่รีวิวไว้นะคะ ใครที่ ยังไม่ได้ดูนะคะ ลองไปหาดู ได้นะคะ รีวิวแป้งกุชชี่ไปแล้วนะคะ กับลิปสติกกุชชี่นะ คือเบอร์นี้ก็จะแบบว่าเนียนกับหน้ามาก มันก็แบบช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้กลบได้ทั้งหมดอะนะคะ ไป เป็นคิ้วนะคะ คิ้วก็ มาคาร่าไดโซค่ะ ปัดเลย มีคนมาเยี่ยมด้วย หางไวๆบีเสร็จแล้วนะคะ ก็มาลงตา จะแต่ง แต่งโทน คล้ายๆนางเอก ไม่รู้จะแต่งได้หรือเปล่านะคะ แบบ เราจะแต่งแบบชมพูชมพู ดีนะคะ เขาแต่งเป็นธรรมชาติ เราแต่งแบบ แต่งลุคปกติที่แบบว่าเวลาออกนอกบ้านอะไรอย่างนี้ ก็จะแต่งแนวนี้นะคะ โทนนี้ กรีดอายไลเนอร์ตรงหางตานิดนึงนะคะ มันจะกรีดไม่เท่ากันเลย อ๋อ แย่ละ ข้างนี้มาเยอะ ข้างนี้มา กรีดประมาณนี้ ลิเกไหม <laughs> เดี๋ยวจะเขียนตา เบลแป่นไปหน่อย เสร็จปุ๊บปัดแก้มค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย ไม่ไฮลงไฮไลท์อะ ใช้ลิปสีชมพู ของกุชชี่เช่นเคย แต่ขนตาอย่างนี้เนอะ เป็นคนที่ชอบ ดัด ขนตาเด้งๆอ่ะ เดี๋ยวเราดูไปดู finish look กันนะจ๊ะ เต้น เป็นยังไงบ้างคะ เปลี่ยนลุคแล้วนะคะจาก สาวแว่นนะคะ ก็แค่ไปอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้านะคะ ก็ เปลี่ยนแปลงไหมอืมสำหรับโจโจคิดว่าเปลี่ยนนะ ก็เปลี่ยน แต่ก็ยังคงมีความเขาของตัวเราอยู่นะคะ แค่อาจจะเปลี่ยนแบบว่าเออมีสีสันบนใบหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวโจเปรียบเทียบรูปก่อนแล้วก็หลังให้ดูเลยนะคะ นี่ เป็นยังไงบ้าง ก็เปลี่ยนเยอะนะ <laughs> จากแบบว่าหน้าที่แบบอืมเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอยจากสิวเนาะ ก็ถูกกลบไปด้วยรองพื้นนะคะ ก็เปลี่ยนเนาะ อืม อ่ะ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ แค่อยากจะมาพูดถึง ซีรีส์ที่ดูแล้วนึกถึงตัวเอง แล้วก็ลองมาแต่งหน้าให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าเออการแต่งหน้ามันเปลี่ยนลุคไปยังไงนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า แต่งหน้าถ้าทำแล้วชอบนะคะ ทำแล้วรู้สึกดี ทำให้เรามีความมั่นใจนะคะ อันนี้โจก็สนับสนุนเต็มที่เลยนะคะ ก็คือแต่งไปเถอะนะคะ โจเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่อาจจะเหมือนโจเมื่อก่อนนี้ที่รู้สึกว่าเอ้ย แบบ เราเป็นปมด้อยหน้าตาไม่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะบอกว่าคนเราทุกคนนะคะ มีความสวยอยู่ในตัวเองทุกคนเลยนะคะ ถึงว่ารูปร่างหน้าตาเราอาจจะยังไม่ได้สวยนะคะ แต่ว่าสมัยนี้นะคะ ก็มีหลายๆอย่างนะคะ อย่างเช่นเครื่องสำอางเนี่ย มันก็สามารถทำให้เราสวยหรือว่าดูดีขึ้น หรือถ้าใครมีมีทุนหน่อยนะคะ ก็อาจจะไปเปลี่ยนแปลงด้วยการทำศัลยกรรมต่างๆ อะไรอย่างนี้ ก็ทำไปเลยค่ะ ถ้าทำแล้วเรารู้สึกพอใจนะคะ ทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครนะคะ ก็ทำไปเลยนะคะ สนับสนุนเต็มที่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้โจด้วยนะคะ แล้วก็กดเป็นกำลังใจกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เผื่อมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ และสำหรับวันนี้โจต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ แต่งหน้าไปเถอะ ถ้าเราพอใจ ถ้าเราชอบนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ